Puma Velocity Nitro 4 ครับ เดินทางมาเป็นรุ่นที่ 4 แล้วครับสำหรับรองเท้าในตระกูล Velocity จากทาง Puma นะครับใครรู้จักตระกูล Puma Velocity กันดีนะครับตระกูล Velocity เนี่ยเป็นตระกูลในรองเท้าของกลุ่ม Daily Trainer นั่นเองใช้ซ้อมในชีวิตประจำวันทั่วๆไปนะครับเป็นการวิ่ง Daily Trainer วิ่งทุกๆวันนั่นเองวิ่งเก็บ mileage นะครับ long run ก็ได้นะครับสำหรับเจ้ารองเท้าคู่นี้นั่นเอง โดยจุดเด่นของซีรีส์ Velocity ครับอย่างที่บอกไปเนาะพอเป็นรองเท้า Daily Trainer ครับ Velocity เนี่ยจะจัดอยู่ในหมวดหมู่ที่คล้ายๆกับเจ้า Adizero ของทาง Adidas นั่นเองครับ เป็นรองเท้าที่เอาไว้ใช้ซ้อมทุกวันที่สามารถทำความเร็วได้ด้วยเนาะ โดยในรุ่นที่ 3 เนี่ยถ้าใครจำกันได้ครับ Velocity 3 เนี่ยตัวนั้นเนี่ยจะมีความแบบ firm ๆของตัวรองเท้าหน่อยค่อนไปทางแบบ firm ๆแข็งๆด้วยซ้ำสำหรับบางคนนะครับ แล้วก็การตอบสนองเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีมากสักเท่าไหร่นะครับกลับกันครับในรุ่น Velocity Nitro 4 รุ่นนี้นะครับมีการอัปเกรดมาใหม่นะครับ เปลี่ยนตัวโฟมแล้วเรียบร้อยนะครับ จากเดิมเนี่ยเป็นโฟม 2 ชนิดเนาะที่ข้างบนเนี่ยจะเป็นตัว Nitro นะครับ ข้างล่างจะเป็น EVA ปกติ แต่ตัวนี้นะครับขอให้โฟม Nitro มาล้วนๆแบบทั้งก้อนเลยนะครับ ซึ่งทำให้รองเท้าคู่นี้ครับมี character ที่เปลี่ยนแปลงไปจากเจ้า Velocity 3 อย่างชัดเจนนะครับ วิ่งสนุกขึ้นเป็นอย่างมากครับ โดยจะเป็นไงคลิปนี้เรามาดูกันครับ ก่อนอื่นนะครับรองเท้าคู่นี้เนี่ยทางแบรนด์ไม่ได้มีการจัดส่งให้ผมแต่อย่างใดนะครับ และความคิดเห็นของผมในคลิปวิดีโอนี้ทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมเองทั้งหมด ทางแบรนด์ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใดครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวสเปคของตัวรองเท้ากันก่อนเลยครับ สเปคของรองเท้าคู่นี้ครับ Daily Trainer เนาะ ส้นเท้าเนี่ยให้มาอยู่ที่ 36มิลลิเมตรนะครับ ค่อนข้างสูงเลย ปลายเท้าเนี่ย 26มิลลิเมตร drop คู่นี้เนี่ย drop 10 นะครับ แน่นอนพอ drop 10 เนี่ย character จะเป็นรองเท้าที่ไหลแน่ๆครับสำหรับเจ้ารองเท้าคู่นี้ น้ำหนักนะครับคู่นี้อยู่ในไซส์ถ้าเป็น Puma เนี่ยจะไซส์ 7.5 UK นะครับ ส่วนถ้าเป็น US เนี่ยคู่นี้จะอยู่ประมาณ 8.5 US นั่นเองครับ ไซส์ UK Puma เนี่ยจะประหลาดๆนิดนึงเนาะ คู่นี้ 7.5 UK หรือ 8.5 US นะครับ น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ 232 กรัมนะครับ ก็ถือว่าเป็น Daily Trainer ที่ค่อนมาทางเบาเลยเนาะทำน้ำหนักได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ในส่วนของวัสดุหน้าผ้าครับของเจ้า Puma Velocity Nitro 4 ครับ วัสดุหน้าผ้าเนี่ยใช้วัสดุเป็น Engineer Knit นั่นเองนะครับดู Engineer Knit ครับ เป็นผ้า Engineer Knit เลย ผิวสัมผัสเนี่ยนุ่มๆเนาะ ดีไซน์เขาจะมีความแบบ old school นิดนึงนะ เออ ใครเคยเห็นแบบรองเท้าสมัยก่อนอะ่ะ มันจะมีความแบบ old school อะแต่ผมว่าเออมันหล่อดีนะ เนี่ยแบบมีตรงนี้เป็นแบบ overlay อะเป็น overlay print ด้วย เออ เนี่ยแล้วก็มีโลโก้ Puma ด้านข้างนะ ผมว่าแบบเป็นสไตล์ดีไซน์ที่แบบโฉบเฉี่ยว แล้วก็มีความคลาสสิกอยู่ในตัวค่อนข้างสูงนะครับ หน้าผ้าเนี่ยผิวสัมผัสเนี่ยจะแบบนุ่ม นุ่มแบบนุ่มเลยอาจจะไม่นุ่มมากนุ่มกำลังดีนะครับมีบุมาเนี่ยประมาณหนึ่งเนาะ ทำให้เวลาสวมใส่เนี่ยค่อนข้างสบายมากๆเลยเจ้าหน้าผ้าตัวนี้นะครับเป็นหน้าผ้าที่ผมรู้สึกว่าให้การระบายอากาศได้ค่อนข้างดีนะครับมีรูระบายอากาศเนี่ยเอาจริงๆก็รอบตัวเลยตรงช่วง toe box เนี่ยจะเยอะหน่อยเป็นรูๆเนาะผมว่าระบายอากาศได้ค่อนข้างดีใส่วิ่งยาวๆเนี่ยคู่นี้ไปลอง run มาเหมือนกันมา18โลเนี่ยก็ไม่รู้สึกว่ามันมีอาการร้อนเท้าแต่อย่างใดครับสำหรับเจ้าหน้าผ้าตัวนี้ fitting ของ upper ตัวนี้ครับต้องบอกเลยว่าเป็น fitting รองเท้า Daily Trainer ที่ fitting เป็น race fit มากครับคือฟิตเนี่ยบอกเลยว่ารัดกระชับมากๆเป็น racing fit เลย ใครซื้อมานะครับคู่นี้เนี่ยบอกก่อนเลยว่าแนะนำให้ไปลองที่ช็อปก่อนทุกครั้งนะครับก่อนซื้อจริงๆต้องทุกคู่แหละต้องไปลองที่ช็อปแต่คู่นี้แนะนำให้ไปลองเลยครับใครที่มีเท้าแบนเท้ากว้างเนี่ยต้องไปลองมากๆเลยเพราะว่าทำไมถ้าเราดูทรงรองเท้าครับทรงมันเหมือนมันจะกว้างใช่ปะแต่พื้นที่ upper ช่วงแบบช่วงกลางตรงเนี้ยถึงช่วงปลายตรงช่วงเนี้ยครับมันจะค่อนข้างแคบครับเนี่ยมันจะค่อนข้างแคบมากช่วงเนี้ยทำให้เวลาใส่อ่ะมันจะค่อนข้างรัดเลยช่วงเนี้ยครับช่วงกลางเท้าช่วงเนี้ยจะค่อนข้างรัดมากๆปลายเท้าก็ค่อนข้างบีบด้วยเช่นกันเนาะเพราะฉะนั้นใครที่มีอาการเท้าแบนหรือเท้ากว้างนะครับแนะนำให้ไปลองก่อนอาจจะจำเป็นต้องเพิ่มไซส์เนาะผมว่าค่อนข้างแคบแล้วก็ปลายเท้าเนี่ยจะเหลือนะครับ คือพอเพิ่มเยอะไปเนี่ยก็จะรู้สึกว่าปลายเท้าอ่ะยาวเกินไปอันนี้ต้องไปลองนะใครที่แบบรู้สึกว่าเพิ่มแล้วแบบปลายเท้ายังมันยาวเกินไปอย่างเงี้ยอาจจะต้องมองคู่อื่นนะครับคู่นี้เนี่ยต้องบอกตรงว่า racing fit มากๆส่วนถ้าใครชอบแนว racing fit อยู่แล้วเนี่ยอย่างผมเนี่ยชอบ racing fit ใช่ป่ะคู่นี้ก็จะแบบรู้สึกเลยว่าใส่แล้วแบบนี่เป็น daily trainer จริงๆใช่ป่ะถ้าจะแบบ fitting ดีขนาดนี้ครับสำหรับเจ้ารองเท้าคู่นี้ในส่วนของ heel counter ครับ heel counter เนี่ยมาเป็นทรงเลยนะเนี่ยค่อนข้างเป็นทรงเลยแล้วก็มีการบุรอบข้อเท้ามาให้ประมาณหนึ่งเลยในสไตล์ของ Daily Trainer เนาะเนี่ยเขาบุมาให้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับทำให้ความสบายในการสวมใส่บริเวณข้อเท้าเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆแล้วก็การล็อกกระชับข้อเท้าของรองเท้าคู่นี้ดีมากๆครับไม่มีอาการส้นยกส้นหลุดเนาะแล้วก็ไม่มีตรงไหนอ่ะพอมันบุมาขนาดนี้ที่แบบมันจะกัดเราอ่ะคือสวมใส่ค่อนข้างสบายมากๆนะครับในส่วนของลิ้นรองเท้า ลิ้นรองเท้าเนี่ยเขาเป็นลิ้นแบบเย็บติดนะ ไม่แน่ใจในกล้องเห็นไหมเป็นลิ้นแบบเย็บติดนะครับแล้วก็เป็นลิ้นบางครับช่วงกลางลิ้นเนี่ยมีการเจาะรูระบายอากาศให้ด้วยแล้วก็ช่วงบริเวณช่วงบนช่วงเนี้ยเนี่ยช่วงเนี้ยเขาจะมีการแพดมาด้วยเพื่อลดแรงกดของเชือกบริเวณหลังเท้าเองตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับระบบร้อยเชือกก็แน่นอนปกติ simple นะครับอย่างที่บอกไปในทุกๆคลิปโคตรชอบระบบอย่างนี้เลยไล่เชือกง่ายนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของเชือกรองเท้าครับให้ความยาวมาผมว่ากำลังดีเลยไม่สั้นหรือยาวจนเกินไป มัดทบเดียวอยู่ไม่มีอาการหลุดเลยนะครับแล้วก็คู่นี้เนี่ยอย่างที่บอกไปด้วยความที่หน้าผ้ามัน racing fit มากๆครับล็อกข้อเท้าก็ล็อกได้ค่อนข้างดี Runner Loop ไม่ต้องใช้เลยครับ ร้อยปกติแล้วรัดเลยอยู่แบบคือหน้าผ้าคือดีมากนะครับสำหรับเจ้ารองเท้าคู่นี้ผมว่าถ้าในมุมผมนะมุมที่แบบชอบรองเท้าแนว racing fit อะฟิตดีๆอย่างเงี้ยผมว่านี่น่าจะเป็น daily trainer ที่ให้ fitting ดีที่สุดในตลาดณเวลานี้เลย แต่ว่าถ้าใครเนี่ยไม่ชอบแนวที่แบบเป็น daily trainer แล้วมันโอบกระชับมากๆอย่างเงี้ยอันเนี้ยผมว่าอาจจะต้องพิจารณาไปดูแบบเพิ่มไซส์หรือว่าถ้ามันเพิ่มแล้วปลายมันเหลือมากเกินไปเนี่ยอาจจะต้องมองหาเป็นรุ่นอื่นแทนนั่นเองครับในส่วนของพื้น midsole ครับรอบนี้อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปเนาะ Puma Velocity Nitro 3เนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันด้านบนเนี่ยมันจะเป็น Nitro ใช่ป่ะด้านล่างเป็น EVA แต่กับ Velocity Nitro 4 รอบนี้ครับเขาให้ Nitro มาทั้งก้อนเลยครับ เป็นโฟม Nitro ทั้งก้อนแล้วเป็น Nitrogen Infused นะครับคือบางซอสเนี่ยบอกว่าเป็น ATPU ซึ่งตรงนี้ผมไม่ confirm นะแต่ว่ามันเป็น Nitrogen Infused แน่นอนสำหรับเจ้ารองเท้าคู่นี้นะครับได้มาทั้งก้อนเลย feel เนี่ยดีขึ้นมากๆเดี๋ยวเราจะไปพูดกันใน section ของการวิ่งนะครับแล้วก็รองเท้าคู่นี้ไม่มีแผ่นอะไรทั้งนั้นไม่มีแผ่นไนลอนไม่มีแผ่นคาร์บอนนะครับเป็นรองเท้าแบบโฟมล้วนๆ flexible คือดีมากๆนะครับนี่จับงอได้แบบสุดยอด ให้ความ flex ได้ค่อนข้างดีเหมาะกับการใส่ Daily Trainer มากๆในส่วนของพื้น outsole ของเจ้า Puma Velocity Nitro 4 นะครับแน่นอนเมื่อเป็น Puma ครับก็ต้องมาพร้อมกับนี่เลย Puma Grip ครับ เนียนกริปครับคู่นี้70กว่าโลกริบจริงๆไม่สึกไม่อะไรทั้งนั้นไม่มีตรงไหนสึกเลยคือ โคตรทนแล้วแน่นอนครับพอ Puma Grip เรารู้กันดีอยู่แล้วว่า Puma Grip ขึ้นชื่อเรื่องการยึดเกาะอยู่แล้วยึดเกาะได้ดีมากๆทั้งพื้นเปียกและพื้นแห้งนะครับสำหรับเจ้า Puma Grip คู่นี้แล้วก็อีกอย่างที่ Puma Grip ยึดเกาะได้ดีมากคือพื้นตะไคร่ ยางอย่างอื่นมันมักจะลื่นๆกันแต่ Puma Grip แบบผมว่าเอาอยู่สุดในยางทุกๆแบรนด์เลยนะครับณปัจจุบันนะโดยหลังจากที่ผมได้มีโอกาสนำเจ้ารองเท้าคู่นี้เนี่ยไปทดสอบมาครับในหลายๆ session เลยตั้งแต่ long run Daily Trainer นะครับเอาไปวิ่ง tempo มาบ้างนิดหน่อยนะครับ interval ก็ลองดูบ้างแต่ว่าไม่ได้เยอะสำหรับเจ้ารองเท้าคู่นี้เนาะเพราะอย่างที่บอกไปเนี่ย purpose ของรองเท้าคู่นี้มันคือการเป็น daily trainer นั่นเองครับอย่างที่บอกไป feel โฟมเนี่ยตัวนี้พอมันเป็น Nitro แบบเต็มผืนเนี่ย feel character โดยรวมครับมันจะเป็นโฟมที่นุ่มหนึบนะมันจะยุบแบบนิดเดียวเลยแล้วก็มีแรงเด้งส่งกลับที่ทันทีทันใดนะครับให้การตอบสนองที่ค่อนข้างดีมากๆกับการเป็นรองเท้า Daily Trainer คู่หนึ่งเนาะคือด้วยตัวโฟมอ่ะมันนุ่มแหละคือจับดูก็รู้ว่ามันนุ่มอ่ะแต่พอบริเวณปลายเท้ามันให้มาเท่านี้ครับ feel ที่เราสัมผัสได้เวลาเราลงเท้าลงไปอ่ะมันจะนุ่มลงไปนิดเดียว มันจะไม่ได้นุ่มยุบแล้วเราสัมผัสได้ถึงนุ่มขนาดนั้นมันจะนุ่มยุบนิดเดียวแล้วส่งแรงคืน responsive กลับทันทีครับส่วนถ้าใครเป็นคนลงส้นเนี่ยจะได้ประโยชน์จากแบบก้อนตรงนี้เต็มๆเลยตรงนี้ถ้าใครลงส้นเนี่ยจะรู้สึกว่ารองเท้าจะเป็นรองเท้าที่มี feel นุ่ม ยุบแล้วก็เด้ง ถ้าใครลงส้นนะ แต่ถ้าใครลงปลายเนี่ยจะรู้เลยว่าเป็นรองเท้าที่ตอบสนองได้ค่อนข้างไวมากๆนะครับ ผมว่าคู่นี้เนี่ยเอาจริง ๆ แล้วอ่ะเอาไปวิ่ง Daily Trainer หรือทำความเร็วอ่ะตอบสนองได้ดีกว่า ถ้าเทียบกับ Daily Trainer คู่อื่นในตลาดนะ ตอบสนองได้ดีกว่าเจ้า Evo SL ซะอีก คู่นั้นจะเป็นสไตล์แบบนุ่มยุบและเด้งใช่ไหมคู่นี้จะเป็นสไตล์นุ่มแล้วก็ responsive กับค่อนข้างไวนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง character ของพอมันนุ่มใช่ปะมันก็จะมีความแบบนวลๆเท้าด้วยเออตรงนี้ผมว่ามันทำให้การวิ่งของเราค่อนข้างมีความ smooth และลื่นไหลมากๆครับ ซึ่งเอาจริงๆไอ้ feeling เนี้ยมันจะค้นพบได้ตอนที่เราไปแบบวิ่ง long run เนาะเออคู่นี้เอาไป long run มาไกลสุดน่าจะประมาณ18-19 โลครับเออคือ feel long run เนี่ยด้วยความที่โอเคแหละรองเท้าอ่ะมันไม่ได้มี rocker อะไรมากมายใช่ปะมัน rocker แค่นี้แต่ drop มัน 10อะครับพอ drop มัน 10 ปุ๊บมันจะเป็นรองเท้าที่ไหลไปได้เรื่อยๆ ไม่ใช่เป็นรองเท้าที่กลิ้งนะ เป็นรองเท้าที่ไหลไปได้เรื่อยๆทำให้เราแบบควงขาไปได้เรื่อยๆนะครับ feel โฟมใต้เท้าเนี่ยเวลา long run ที่ใช้ความเร็วแบบไม่ได้เยอะมากเนี่ยผมว่า feel ค่อนข้างนวลเลย แล้วก็ให้การตอบสนองที่ค่อนข้างดีครับแบบนวลเท้าไปได้เรื่อยๆเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันจะต้องเป็นคนที่มี character ที่แบบชอบรองเท้าที่แบบ stack ไม่ได้สูงมากนะเออคือถ้าใครบอกว่าชอบแบบรองเท้า stack สูงๆอ่ะชอบแบบ feel สัมผัสแบบโฟมแบบนุ่มยุบให้เราสัมผัสได้ถึงความนุ่มอย่างระดับนั้นนะครับต้องบอกว่าคู่นี้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์มากในมุมนั้นเนาะเออแต่ว่าคือแบบตัวโฟมมันนุ่มจริง แต่ว่าเพื่อ stack อย่างที่บอกไปครับ stack มันไม่ได้สูงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย feel character เนี่ยปลายเท้าช่วงแบบกลางถึงปลายเนี่ยมันจะมี feel ที่แบบแตะลงไปเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าสำหรับบางคนนะอาจจะรู้สึกว่ามัน firm ด้วยซ้ำแต่สำหรับผมอะผมว่าประมาณนี้นุ่มแล้วมัน responsive ค่อนข้างไวมันไม่เสียเวลาที่เราแบบต้องไปรอจังหวะมันยุบมากนะครับสำหรับเจ้ารองเท้าคู่นี้เนาะในการวิ่งแบบ daily ทั่วๆไปก็เช่นเดียวกันนะให้ feel ที่ค่อนข้างนวลเท้าแล้วก็วิ่งไหลไปได้เรื่อยๆนะครับตอบสนองได้ค่อนข้างดี พอมาเร่งทำความเร็วเนี่ยด้วยความที่อย่างที่บอกไป character มันเป็นนุ่มแล้วก็ responsive ตอบสนองไวพอทำความเร็วปุ๊บเนี่ยคู่นี้จะค่อนข้างเฉิดฉายมากๆนะครับพอทำความเร็วเนี่ยมันจะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยเราสามารถเร่งความเร็วได้ค่อนข้างง่ายกับรองเท้าคู่นี้ถ้าเราใครเคยทำความเร็วในพวกรองเท้าแบบ Adidas Evo SL อย่างเงี้ยคู่นั้นเนี่ยซึ่งเป็นคู่ชนของคู่นี้เลย เราจะรู้สึกว่าคู่นั้นมันจะมีความแบบนุ่มยุบและเด้งใช่ไหมเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นความเด้งที่ค่อนข้างเยอะจากเจ้ารองเท้าคู่นั้นครับกลับกันครับเจ้า Velocity Nitro 4 คู่นี้ครับจะไม่ได้มี feel character นุ่มยุบเด้งแบบตัว Evo SL เนาะจะเป็น character แบบนุ่มและยุบนิดเดียวเลยและตอบสนองกลับทันทีครับมันจะเด้งตอบสนองกลับไวกว่านั่นเองครับทำให้เวลาเราเร่งทำความเร็วเนี่ยคู่นี้เนี่ยเร่งได้ง่ายกว่าสับเท้าได้มันแล้วก็วิ่งสนุกกว่าเจ้า Evo SL ค่อนข้างมากครับแต่ถ้าเราไปเทียบกับอย่างเช่น Rebel v5 จากทาง New Balance เนี่ยตัวนั้นเนี่ยแน่นอนครับเป็นสายแบบสบายๆอยู่แล้วตัวนั้นแบบความนุ่มตัวนั้นเนี่ยกินขาดมากๆความสบายเนี่ย ต้องยกให้ Rebel v5 จริงตัวนี้เนี่ยผมว่าเอาจริงถ้าเทียบกับตัว Rebel V5 หรือ EVO SL ครับผมว่ามันอยู่ตรงกลางๆ ระหว่าง 2 ตัวนั้นเนาะแต่ว่าถ้าในแง่ของการทำความเร็วอะครับแบบเอามาวิ่งให้มันสนุกอะผมว่าคู่นี้ชนะทั้ง 2 ตัวนั้นค่อนข้างชัดเจนเนาะเป็นรองเท้าที่ผมรู้สึกว่า วิ่งเรื่อยๆ สบายๆ ไหลไปได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบมี feel character underfoot ที่แบบนุ่มมากขนาดนั้นเนาะ คู่หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกถึงเลยเวลาใส่รองเท้าคู่นี้ก็คือตัวMark 6ใครชอบ Hoka Mark 6อยู่เนี่ยน่าจะชอบรองเท้าคู่นี้นะครับกับเจ้า Mark 6เนี่ยตัวนั้นเนี่ยจะแบบ responsive ช้ากว่าเด้งน้อยกว่า แต่ว่า feel เนี่ยใกล้ๆกันก็คือเป็น feel แบบใกล้ๆพื้นหน่อย ตัวนี้เนี่ยจะเป็น feel ที่นุ่มกว่า Mark 6นะครับแล้วก็มีความติดพื้นเหมือนกัน แต่ว่าเด้งแล้วก็ตอบสนองไวกว่าเจ้า Mark 6 นั่นเองนะครับสำหรับเจ้า Velocity Nitro 4 คู่นี้นะครับในส่วนของความมั่นคงของเจ้า Velocity Nitro 4 นะครับก็ต้องบอกว่าด้วยความที่รองเท้ามันกว้างขนาดนี้ อาจจะบอกว่าช่วง upper มันแคบใช่ไหมพื้นที่ไม่เยอะแต่มันกว้างมากเลยฐานอ่ะคือฐานกว้างและเต็มคือลงตรงไหนก็อยู่ ความมั่นคงผมว่าหายห่วงครับ stack มันไม่ได้สูงมากด้วยบริเวณปลายเท้าเงี้ยลงตรงไหนก็อยู่ความมั่นคงสูง ความมั่นคงดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นวิ่งทางตรงหรือวิ่งเข้าโค้งวิ่งกลับตัวผมว่าความมั่นคงค่อนข้างดีมากสำหรับเจ้า Velocity Nitro 4 โดยสรุปครับสำหรับเจ้า Puma Velocity Nitro 4 คู่นี้ครับก็ต้องบอกว่านี่เป็นรองเท้า Daily Trainer ที่เอาจริงๆสำหรับผมในปีนี้เนี่ยตอนนี้ณวันนี้นะที่เราคุยกันอยู่เนี่ยผมว่านี่น่าจะเป็น the best daily trainer แบบ non plate ไม่มีแผ่นคาร์บอนไม่มีแผ่นไนลอนที่ดีที่สุดในตลาดณเวลานี้ ผมชอบ character แบบนี้ก็คือเป็น character ที่โฟมเนี่ยมีความนุ่มนวลเท้าเวลาวิ่งครับตัวรองเท้าเนี่ยไหลไปเรื่อยๆ อาจจะไม่ได้กลิ้งอะไรขนาดนั้นเนาะแล้วก็มีความติดพื้นหน่อยให้การตอบสนองที่ค่อนข้างไวครับใครหารองเท้าบุคลิกแบบนี้อยู่นะ ผมว่าคู่นี้ตอบโจทย์มากๆ ส่วนถ้าใครอยากได้รองเท้า feel แบบนุ่มยุบเด้ง สัมผัสได้ถึงความนุ่มของตัวโฟม underfoot เยอะๆเนี่ยตัวนี้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ตรงนั้นมากนะครับผมว่าถ้าใครอยากได้ feel แบบนุ่มเด้งชัดๆนุ่มยุบเด้งชัดๆเนี่ยผมว่า EVO SL เนี่ยจะตอบโจทย์มากกว่า ส่วนใครอยากได้แบบนุ่มยุบ support เยอะๆเลยเนี่ยผมว่าอันนั้นไป Rebel V5 มากกว่านะครับส่วนถ้าใครอยากได้ Daily Trainer ที่วิ่งสนุกวิ่งมัน กดความเร็วง่ายตอบสนองดีเนี่ยผมว่าคู่นี้ตอบโจทย์ที่สุดในตลาดณเวลานี้แล้วครับก็วางจำหน่ายแล้วนะครับในราคาที่คุ้มค่ามากครับ 4,500 บาทครับรองเท้าคู่นี้เอาจริงๆคุณได้โฟม Nitro ทั้งก้อนเต็มผืนเป็น Nitrogen Infused หน้าผ้า upper แบบ Racing Fit ขนาดนี้ พื้นยาง Puma Grip ที่เกาะได้โคตรดี 4,500 โคตรคุ้มครับแล้วมีบางช่วงแบบในแอปShopee ใช่ป่ะแบบใส่โค้ดลดกันได้แบบโหสุดยอดอะลดกันแบบกระหน่ำมากๆอะผมว่าถ้าใครชอบ feel แบบนี้นะจัดได้เลยครับค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคามากๆสำหรับเจ้า Puma Velocity Nitro 4 คู่นี้นั่นเองครับก็วางจำหน่ายแล้วเนาะที่ช็อป Puma ทุกสาขานะครับหรือทาง Puma เว็บไซต์ร้านตัวแทนจำหน่ายของ Puma ทั่วประเทศไทยนั่นเองนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นไรฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง JAY RUNS ไว้ด้วยครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะสวัสดีครับบ๊ายบาย